มาดนักธุรกิจขายยาสมุนไพรทำให้เกือบจำไม่ได้ว่าคำภีร์แสงทองเคยเป็นอดีตนักร้องลูกทุ่งดัง หลายปีแล้วที่ทำงานอยู่กับบ้านที่อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทราตามที่ตั้งใจไว้ ใช้ชีวิตเรียบง่ายลายล้อมด้วยที่นากว่า เจ็ดสิบ ไร่ที่แบ่งปันให้ลูกหลานและเหลือไว้ดูแลเพียงยี่สิบกว่าไร่
แล้วก็
เตือนเหมือนเตือน
วันนี้บรรยากาศอาจจะดูแห้งแล้งไปหน่อยนะคะเพราะว่าหลังฤดูเก็บเกี่ยวเหลือแต่ตอแต่ซังข้าวแล้วนี่แหละค่ะเป็นที่มาและแรงบันดาลใจนะคะในการเกิดบทเพลงเพราะๆที่เป็นอมตะ มาถึงนี่แล้วหนูต้องได้ฟังร้องไห้กับเดือนนะคะสักนิดค่ะอาคะ
เอางั้นเหรอ อ่ะ ก็ได้ก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกว่าใช่หรือเปล่า
เดี๋ยวจะมาไม่ถึงที่
มองดูเดือนเหมือนเตือนให้ใจคิดถึงที่รักจ๋าหนุ่มนารำพึง คิดถึงนงครานบ้านนา พอกลายลืมกัน สาบานก็ลืมสัญญา ปล่อยให้หลง คอยท่า ลับลาไม่กลับแม้เงา
เคยเคลียร์คลอพนอเดินเล่นกับน้องครั้งเมื่องานเดือนเพ็ญสิบสองเมื่อตอนลมลง
เพลงประจำตัวร้องไห้กับเดือนและอีกหลายผลงานน้ำตาชายเหนือและช้ำรักมหาชัยไม่เพียงแจ้งเกิดคำภีร์นักร้องหน้าตีฉายาเฉินหลงลูกทุ่งแต่ยังสร้างชื่อสร้างตัวจนมีเงินพอมาไถที่นากว่าแสนบาทให้พ่อมรดกจากผืนนาส่งต่อมาถึงสามรุ่นผูกพันเพราะเคยลงมือไถหว่านเองตั้งแต่ครั้งเรียนชั้นประถม
สมัยก่อนนี่คันไร่คะนานี่จะไม่ค่อยมี ต้องทำให้ทันฤดูกาลให้ให้ต้นข้าวนี่มันโต ให้มันโตขึ้นมาให้พ้นให้พ้นน้ำเวลาฤดูน้ำป่ามาเนี่ย มันก็จะไหลหลากมา แต่ถ้าเราทำได้ก่อนเนี่ยต้นข้าวเราแข็ง มันก็ไม่เป็นไร คุณพ่อคุณแม่ยังอยู่แต่ก่อนนี้บอกไม่ได้ลูกอย่าเอาที่ไรที่นาไปขายจำนองจองจำเพราะสิ่งนั้นมันมันเป็นสิ่งไม่แน่นอน จะดังหรือดับ มันก็ไม่แน่นอน
อาบอกว่ามีมีไหว้พระแม่โพธิ์ศพด้วยเหรอคะแต่ก่อน
ใช่ เขาเขาเขามีแบบ ปักเป็นธง
อืม
แล้วก็มีฉลอมก็ใส่พวก
อืม
ไอ้พวกข้าว ไอ้พวกขนม
ของเซ่นไหว้
เอ่อของเส้นไหว้แต่ก่อนนี้เห็นนะเป็นขนมถั่วตัดเป็นขนม
อืม
อะไรที่อยู่ในนั้นอ่ะ
ธรรมชาติในชีวิตเป็นแรงบันดาลใจชั้นดีสร้างงานเพลงเรียนแต่งกับกลอนจากลิเกตามงานวัดจนเป็นนักร้องลูกทุ่งอีกคนที่ครบครันแต่งเองร้องเองแม้รักวงการเพลงแต่ก็ต้องจำใจเดินจากด้วยสู้หลักการตลาดและนายทุนไม่ไหว
รับค่าเพลงเพลงแต่ก่อนนี้ก็ประมาณสามพันอย่างแพง เสร็จแล้ว พอเราเซ็นเอาไว้คือรับมาเราก็ดีใจเนาะเรา เอ่อคนบ้านนอกเข้าไปต่อสู้ได้ร้องเพลงอัดเพลงก็ดีใจแล้วประมาณนั้น แต่ทีนี้ ไอ้การที่เราเซ็นไว้ตรงนั้นน่ะมันกลายเป็น ว่าเราไปขายเจ็ดเด็ดขาดอะไรตัดไปก็ยกใหญ่ไปเขาทำเป็นหลายชั้น ที่จะครอบงำเพลงกลุ่มนี้ไว้ให้ได้ ทีนี้ <coughs> เราจะไปต่อสู้เราก็เหมือนไม้ซี่ที่จะไปงัดไม้ซุงอ่ะบ้านนา บ้านเก่าเจ้ามาลืม ดูดดื่มสวรรค์เมืองฟ้า ลืมนาเสียแล้วเลี่ยมพี่
ยังใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านเกิดกับสิ่งที่รักเตรียมขอจัดรายการวิทยุชุมชนส่งเสียงความสุขไปทั่วละแวกบ้าน
คงสุขสี กับชายใด ทิ้งให้พี่ระทม
เป็นธุรกิจเล็กๆสร้างรายได้พอตัว
ไปเจ้า ไปลืมหลัง
แต่สิ่งที่มีมากพอคือมีเวลาได้อยู่อย่างสงบท่ามกลางไร่นาที่คุ้นตา
ลืมสัญญาเคยสั่ง ให้คอยหวัง
สมฉายาลูกทุ่งชาวนา
ลมลม
อภิยาฉายจันทิพย์ ไทยพี
พี
บีเอส
่เสียดาย
รายงานค่ะ
รักที่หมายต้องลม อกระทม
คุณคำภีร์ยังได้